อี พี นี้นะคะ หลังจากที่เราได้ไปทราบประวัติของท่านนะคะ ประวัติ ส่วนตัว ประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษา และก็ผลงานต่างๆของท่าน แล้วก็เราไปรู้ในเรื่องของกฎการทำงานของท่าน ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่ากทมนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น สิบ เรื่องที่คุณยังอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับท่านนะคะ เอ่อ เรื่องที่หนึ่งนะคะ วันเกิดของท่านนะคะ วันเกิดของท่านเนี่ย ท่านจะเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าศูนย์เก้า นะคะ พ่อแม่นะคะ เรื่องที่สองเนี่ย พ่อแม่พี่น้องนะคะ ห้ามลูกนะคะ เรียนเหมือนกัน ก็คือว่าพี่สาวให้พี่สาวเรียนสถาปัตย์นะคะ พี่ชายเรียนหมอ ส่วนตนเองก็เลือกเรียนวิศวะนะคะ ข้อที่สามก็คือฝาแฝดทัวร์กับทิพย์เนี่ย คู่เหมือนที่แตกต่างกัน ทิพย์ก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชชายสิทธิพันธ์ มีพี่ชายฝาแฝดหนึ่งคนนะคะ ชื่อว่าทัวร์นะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์นะคะ ข้อ ข้อที่สี่นะคะ ในเส้นทางการเมืองของท่านเนี่ย เริ่มจากว่าท่านเนี่ยนะคะ เป็นอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ คณะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาช่วย กระทรวงคมนาคมสมัยที่นาย นายพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาลนะคะ เป็นรัฐมนตรีคณะคมนาคมนะคะ ข้อที่ห้าก็คือครอบครัวของท่านเนี่ยจะไม่ชอบพรรคไทยเพื่อไทยนะคะ ก็คือแม่ของท่านชัชชายเนี่ยคัดค้านการเข้ารับตำแหน่งนะคะ ในรัฐมนตรีคมนาคมนะคะ ข้อที่หกเนี่ยนะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีที่ล่ำบึกสุดๆในขณะนั้นนะคะ ก็คือกิจกรรมยามว่างของท่านก็คือชอบออกกำลังกายนะคะ ชอบวิ่ง แล้วก็จะเป็นการวิ่งมาราธอนตามสถานที่ต่างๆบ่อยครั้งนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นรัฐมนตรีที่แอบพ่วงท้ายด้วยตำแหน่งเน็ตไอดอลไอดอลนะคะ ทำไมถึงได้ตำแหน่งนี้ เพราะว่าท่านมียอดแฟนเพจติดตามชัชชายสิทธิพันธ์มีถึง ห้าแสน คนนะคะ ข้อที่แปดนะคะ เป็นรัฐมนตรีคนแรกนะคะ ที่มีตำแหน่งนะคะ ที่มีตำแหน่งคอสเพย์นะคะตาม ก็คือว่าเป็นภาพที่ท่านเดินเท้า เดินด้วยเท้าเปล่าอะค่ะ เอ่อ เดินด้วยเท้าเปล่าแล้วก็หิ้วถุงนะคะ เอ่อ ถือกับข้าวไปตักบาตรที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ กลายเป็นที่มาของกระแสชัชชายฟีเวอร์นะคะ ณ ขณะนั้นนะคะ เอ่อ ข้อที่เก้านะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่มีสติกเกอร์และเกมเป็นรูปของตัวเอง ก็คือสติกเกอร์ เอ่อ ที่มีชื่อว่าชัชชายพาวเวอร์จากแอป เอ่อ มูรูมนะคะ และเกมชื่อ เอ่อ ชัชชายคลับนะคะ เอ่อ ข้อที่สิบนะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคมที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีณขณะนั้นนะคะ ก็คือเป็นสโลแกนที่ชาวเน็ตตั้งให้ พร้อมกับตั้งแฟนเพจให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้สร้างสตอรี่ขำๆเกี่ยวกับท่าน ให้เป็นผู้ที่แกร่งๆหาใครเทียมทานไม่ได้ จะเห็นได้ว่า สิบ ข้อนี้นะคะ ที่เราหรือ เอ่อ ทุกๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าท่านมีที่ไปที่มายังไงนะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็น เอ่อ สิบ ข้อ สิบ เรื่องที่ เอ่อ เราได้รวบรวมสรุปมาว่านะคะ ใน สิบ เรื่องเด่นๆของท่านนั้นนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใน สิบ เรื่องเด่นๆเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า เอ่อ ท่านเกิดตั้งแต่ พอศ. สองห้าศูนย์เก้า ปัจจุบันก็ ห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ ก็ท่านก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะคะ แข็งแรงเพราะว่าท่านเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายในที่นี้ก็คือเป็นการวิ่ง แล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นการวิ่งมาราธอนตามงานต่างๆด้วยนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าท่านเนี่ย มีสุขภาพ เอ่อ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เอ่อ ท่านบึกบึนมาก อาจจะเป็นเพราะว่าท่านได้ออกกำลังกายนะคะ เอ่อ ออกกำลังกายก็จะมีส่วนดีก็คือมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพจิตสุขภาพใจก็ตามก็จะตามมานะคะ เอ่อ ในเรื่องการเรียนของพี่น้องท่านก็เหมือนกันนะคะ เอ่อ เราจะเห็นได้ว่าพี่น้องของท่านเนี่ย ถ้าดูครอบครัวนี้แล้วจะเป็นครอบครัวที่เรียนเก่งมากนะคะ พี่สาวเรียนสถาปัตย์นะคะ พี่ชายเรียนหมอนะคะ ขณะที่ท่านชัชชายก็เรียนวิศวะนะคะ แต่ละท่านนะคะ เอ่อ ตามประวัติที่เราดูมาก็คือแต่ละท่านเนี่ยจะเก่งมากนะคะ เป็นครอบครัวที่ เอ่ ส่งเสริมให้ลูกได้เรียนนะคะในสาขาที่ ตลาดหรือว่าสังคมต้องการนะคะอันนี้ก็จะเป็น วิสัยทัศน์ของพ่อแม่นะคะที่จะส่งเสริมให้ลูกได้เรียนแล้วก็ได้ทำงานในจุดที่ตนเองมีความรู้ความสามารถนะคะ ฝาแฝดที่เป็นคู่เหมือนที่แตกต่างก็คือทริปกับทัวร์ก็คือชื่อเล่นของท่านนะคะ สองท่านนี้ก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกันนะคะ แล้วในเรื่องของการเป็นเส้นทางในเรื่องการเมืองก็คือเริ่มจากเป็นอาจารย์วิศวะแล้วก็มีโอกาสมาช่วยกระทรวงคมนาคมนะคะ ครอบครัวไม่ช่วยไม่ชอบพรรคไทยเพื่อไทย ก็คือแม่ของท่านเนี่ยก็คือคัดค้านการเข้ามา ให้รับ ดำรงตำแหน่งในตำแหน่ง รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะคะ ท่านเนี่ยชอบเล่นโซเชียลนะคะท่านก็จะมีเพจนะคะในเพจชื่อชาติชายสิทธิพันธ์นะคะแต่เห็นได้ว่าแฟนเพจของท่านเนี่ยจะเยอะมากนะคะท่านมีกิจกรรมอะไรต่างๆก็ท่านก็จะลงนะคะลงในแฟนเพจนะคะมีเรื่องตลกขำขันมีเรื่องกิจกรรมนู่นนี่เรื่องวิ่งมาราธอนเรื่องทำบุญตักบาตรเรื่องไปนู่นไปนี่ท่านก็จะลงนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีเน็ตไอดอลนะคะเหมือนกับที่ว่า แฟนแฟนเพจติดตามนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็น เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะจะติดตามกันเยอะแยะเลยนะคะ เอ่อในส่วนของรัฐมนตรีคนแรกที่มีการแต่งโคสเพลย์ตามนะคะภาพของท่านที่เดินเท้าเปล่าเนี่ยก็คือตอนที่ท่านถือถุงกับข้าวไปตักบาตรที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยกลายเป็นที่มาของกระแสชัชชัยฟีเวอร์นะคะกระแสตรงนี้นะคะก็แบบ ท่านก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการสร้าง ให้ท่านนะคะเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วประเทศนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดขายของท่านเลยทีเดียวค่ะ ท่านก็เหมือนกับว่ารัฐมนตรีเนี่ย ท่านเนี้ยจะเป็นเป็นคนติดดินนะคะเป็นคนติดดินก็คือไม่ถือตัวนะคะเอ่อเข้าทำงานร่วมด้วยกับประชาชนนะคะจะเห็นได้ว่าตอนที่ท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนี้นะคะท่านก็จะลงพื้นที่นะคะเอ่อลงพื้นที่เริ่มจากแรกเลยท่านก็จะเชิญ เอ่อ คนเก็บขยะอะค่ะก็ท่านจะคัดเลือกมานะคะมีใครบ้างนะคะที่เป็นเอ่อเอ่อลูกจ้างที่ทำงานในกทมท่านก็จะเลือกมาแล้วก็มารับประทานอาหารร่วมกับท่านที่โต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็พูดคุยในเรื่องปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะคะจะมีอะไรให้ท่านช่วยเหลือนะคะ มีปัญหาอุปสรรคมีความเดือดร้อนเรื่องอะไร เอ่อ การทำงานนะคะ ในการทำงานเนี่ยนะคะ เอ่อ เราเจอว่ามีปัญหาตรงไหนนะคะ เอ่อ ลองคิดวิธีการแก้ไขมาด้วยกันสิ เราจะได้มาร่วมกันแก้ไขนะคะ หรือว่าท่านก็จะ เอ่อ เสนอวิธีการแก้ปัญหาให้เลย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของท่านอย่างหนึ่งก็คือท่านเป็นคนติดดินแล้วก็สามารถเข้าถึงรากหญ้าได้นะคะ เป็นส่วนที่ เอ่อ จะทำให้ผู้ที่มีปัญหาเนี่ยระดับประชาชนหรือว่าข้าราชการในกทมหรือว่าลูกจ้างในกทมเนี่ยสามารถพูดคุยปัญหากับท่านได้นะคะ เป็นรัฐมนตรีคนแรกที่มีสติกเกอร์และเกมเป็นของตัวเอง อย่างที่บอกค่ะว่าท่านเป็นคนติด เอ่อ โซเชียลมีเดียนะคะ ท่านก็จะมีตำแหน่ง เอ่อ พ่วงอยู่แล้วเป็นตำแหน่งเน็ตไอดอลนะคะ ขณะเดียวกันท่านก็จะมีการสร้างสติกเกอร์ตัวของท่านเองก็คือชัชชัย พาวเวอร์นะคะ จากแอปโมรูมนะคะ แล้วก็เกมชื่อชัชชัยครับนะคะ ท่านก็จะตั้งเกมขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าถ้าใครจะโหลดสติกเกอร์ของท่านมาก็สามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์สติกเกอร์ของท่านนะคะ โดยไปซื้อนะคะมาได้นะคะ ในในที่นี้นะคะ ในส่วนของรัฐมนตรีในตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งกระทรวงคมนาคมนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมณในขณะนั้นนะคะ ก็คือเขาจะให้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ก็คือเป็นสโลแกนที่ชาวเน็ตตั้งให้อะค่ะ พร้อมกับชื่อแฟนแฟนเพจนะคะ โดยให้สร้างสตอรี่ขำๆเกี่ยวกับนายชัชชัยนะคะ ให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งหาใครเทียมทานไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตอรี่นะคะของท่าน ก็จะมีการสร้างสตอรี่เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับท่านนะคะ เรื่องราวในชีวิตประจำวันนะคะ เรื่องราวการทำงานนะคะ เรื่องราวการช่วยเหลือกิจกรรมของสังคมนะคะ เรื่องราวต่างๆที่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เข้าถึงประชาชนนะคะ ทำให้ประชาชนที่เป็นแฟนเพจเนี่ยก็รู้จักท่านไปในตัวด้วยนะคะ จากแฟนเพจ แล้วก็จากที่ท่านมีแฟนเพจแต่เดิมอยู่แล้วก็จะรู้จักท่านเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่า สิบ หัวหัวข้อหรือว่า สิบ เรื่องที่เรามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ฟังกันนี้นะคะ เอ่อ เป็น สิบ เรื่องที่เราอาจจะยังไม่รู้นะคะ เกี่ยวกับท่าน ก็อยากจะให้นะคะ เอ่อ เราชาวกทมนะคะ อยากจะให้ท่านฝากผลงานที่ดีนะคะ ผลงานที่จะช่วยเหลือชาวกทมหรือว่าพวกที่มาอาศัยอยู่ในกทมนะคะ ในส่วนหนึ่งในนี้นะคะ เนื่องจากในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประชาชนจำนวนมากนะคะ จะตกงานกันโรงงานปิดนะคะ โรงแรมปิดนะคะ ที่ทำงานเลิกจ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาปากท้องของประชาชนนะคะ ทำยังไงดีที่จะช่วยเหลือประชาชนในส่วนนี้ได้นะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะนำหัวข้อนี้นะคะ ไปช่วยแก้ไขปรับปรุงด้วยนะคะ ขอบ